กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ จะเรียกว่าเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นได้หรือเปล่าก็ไม่เชิงครับ เพราะว่า เหมือนกับว่าวันนี้เรามารีวิวสินค้ากันซะมากกว่านะผมจริงๆจะเรียกว่ารีวิวมันก็ไม่เชิงรีวิวนะผมก็คือ เราแค่จะมาเปิดนะผมเจ้าสิ่งนี้ให้ทุกท่านดูนะผมอ่ะโอเค ก่อนอื่นนะผมเข้าเรื่องกันนิดนึงเจ้าสิ่งนี้นะผมมันคือหนังสือ art book นะผม Ragnarok Online 20 Anniversary Book นะผมหรือหนังสือฉลองครบรอบ 20 ปีของ Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะผมก็ จริงแล้วหนังสือเล่มนี้นะผมก็วางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นมาแล้วตั้งแต่วันที่ วันวางจำหน่ายก็คือวันที่ 14 มีนาคมนะครับ แต่ว่าคือผมก็มันเป็นสินค้านำเข้าเนาะก็คือผม มี pre-order ไปทั้งกับทาง Animate กับคิโนคุนิยะครับผมอันนี้เป็นของคิโนคุนิยะที่เขามาก่อน <laughs> นะผมคิโนคุนิยะนี่คือ pre-order ไปทีหลังนะแต่ก็ได้มาก่อนนะผม ก็จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้นะผมมันก็เป็นหนังสือ art book ทั่วไปนะผมแต่ความพิเศษของมันก็คือ อ่ะอย่างที่เรารู้กันนะผมว่า Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยนะผมไม่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะผมเอาแบบ worldwide เลยกันนะฮะก็ ให้บริการมาก็ 20 ปีแล้วนะผม 20 ปีของเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่คือครบรอบ20 ปีไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมปี 2022 ที่ผ่านมานะผมก็คือครบรอบ 20 ปีวันนั้น หนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกับเป็นหนังสือ art book นะผมที่ทำมาเป็นที่ระลึกนะก็ วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นในราคา 5,000 เยนนะผม ตอนนี้ที่คิโนคุนิยะนะผมถ้ารู้สึกว่าจะราคาประมาณ 1,600 บาทนะผม ตีเป็นเงินไทยราคาแบบราคาที่ขายในประเทศไทยนะประมาณ 1,600 บาท และนะผมเข้าใจว่าตอนนี้คือของค่อนข้างขาดตลาดนะผมคือที่ญี่ปุ่นนี่คือขายดีมากของขาดตลาดนะผมถ้าอยากได้จริงๆอาจจะต้องไปสั่งจองล่วงหน้าก่อนนะผมต้องไป pre-order กับทางคิโนคุนิยะไปหน้าร้านอาจจะไม่มีนะผมอันนี้คือ สมาชิกในกิลด์ผมเขาก็ไปดูมาแล้วนะผมหน้าร้านอาจจะไม่มีนะฮะ อ่ะโอเคแล้วก็อาจจะต้องขออภัยนิดนึงสำหรับ กล้องที่อาจจะสั่นๆเพราะว่านี่คือผมใช้มือนะผมในการถือเจ้ากล้องมือถือเนี่ยนะผมขึ้นมาถ่ายวิดีโอนะผมคือไม่ผมไม่มีขาตั้งกล้อง <laughs> นะฮะผมไม่มีขาตั้งกล้องแล้วหนังสือนี่เล่มนี้คือมาเร็วเกินคาดคิดว่าจะมาถึงมือผมประมาณอาทิตย์หน้าแต่นี่คือมา ถึงเร็วกว่าที่คิดเกือบอาทิตย์เลยทีเดียวนะผมอ่ะโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับความพิเศษอย่างหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะผมก็คือ มันมี item code ด้วยนะผมเป็น item code ชิ้นนี้นะผมMemorial Cloth นะผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอีกทีหนึ่งว่าMemorial Cloth เนี่ยมันทำอะไรได้นะผมแต่เดี๋ยว ขอแกะซองก่อนนะผมเดี๋ยวผมขอลองแกะดู จะแกะไหวไหมเนี่ยด้วยมือเดียว <laughs> นะก็คือ ใช้มือหนึ่งถือกล้องไปด้วยนะผมแล้วก็อีกมือหนึ่งก็พยายามจะแกะนะฮะมันแกะยากพอสมควรคือมันซีลมาค่อนข้างแน่นหนานะฮะ ก็คือในหนังสือเนี่ยนะผมนอกจากจะมี นอกจากจะมีอาจเป็น art book แล้วก็มี item code แล้วนะครับผมก็ มันมี CD ด้วยครับ CD เนี่ยจะเป็น CD BGM ของเกมนั่นแหละครับ และเราออนไลน์เนี่ยนั่นแหละนะผม 10 เพลงนะผมที่ทางทีมงานเนี่ยมี ออกแบบสำรวจมานะผมทำแบบสำรวจมาแล้วก็ เลือก 10 เพลงที่ ผู้เล่นเนี่ยชอบที่สุดโหวตก็เข้ามามากที่สุดนะผมก็เอามาใส่ใน CD นี้ด้วยนะผม โอ้คือมันแกะมือเดียวยากนะขออนุญาตสักครู่นะครับผม โอเคออกแล้วออกแล้ว <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาขออภัยสำหรับมือที่อาจจะสั่นๆ <laughs> โอเคแกะมาคิโนคุนิยะนะฮะ สั่งจากคิโนะนะผมได้มาเรียบร้อยแล้ว มาโอเค ผมอาจจะไม่ได้เปิดเนื้อในให้ดูมากนะเพราะว่าคือ ยังไงก็ตามมันก็เป็นหนังสือนะผมคือการเปิดเนื้อในให้ดูเทียหน้าเทียหน้าจนหมดมันก็ไม่ต่างอะไรจากการสแกนหนังสือให้ชมนะผมก็ มันคือผมไม่มีสิทธิ์ในการเผยแพร่ภาพเนื้อในให้ทุกท่านดูตามที่สาธารณะอยู่แล้วด้วยกฎหมายลิขสิทธิ์นะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวดูแบบคร่าวๆแล้วกันมันมีอะไรบ้างอ่ะนี่ไงมีซีดีอย่างที่บอกนะฮะ โอเคเป็นซีดีเพลงเนาะแล้วก็เหมือน item code มันก็จะอยู่ตรงแถวน่าจะอยู่จำได้ว่ามันอ๋อมันมีปกเนาะ มันซ้อนปกมาแบบนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวมี item code นะฮะ item code จริงๆ ไม่รู้ว่าจะโดนถ่ายไปหรือเปล่าแต่ถึงโดนถ่ายไปก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ตอนที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปผมคงเอาไปเติมเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเอานี้ออกน่าจะอยู่น่าจะติดกับตรงนี้ item code ป่ะ อ๋อไม่ใช่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆดูเนาะมี CD เนาะ อ่ะแล้วเราออนไลน์ Melody Memory นะผมเพลงที่มีก็เดี๋ยวไม่รู้ถ่ายชัดหรือเปล่านะฮะ Title Team of Pantera นะผมDreamer Dream Monastery in Disguise Wanna Be Free We Have Free But You Don't Have นะผม Dancing Christmas in the 12 Months Stream Side Stream Side ก็ติดนะฮะแล้วก็ Welcome to Dolom Town แล้วก็ Can't Go Home Again Baby นะผมPurify of Your Smile ดันไม่ติดหนึ่งใน top 10นะฮะไม่น่าเชื่อ Purify of Your Smile เพลงของแบบอามาสึไม่ติด top 10แต่ว่าดันมีเพลงของ Can't Go Home Again Baby นะผมติดมานะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น MP3 หรืออะไรไงเดี๋ยวคือคอมผมโชคดีที่เป็นคอม <laughs> ผมมีเครื่องเล่น DVD อยู่ฮะเดี๋ยวลองไปเดี๋ยวผมจะเอาไปเปิดดูนอกรอบแล้วกันนะฮะอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวผมขอแกะ CD ออกก่อนมันได้เปิด เอา CD ออกก่อนแล้วกันเนาะมันจะได้แบบ ได้ชัดขึ้น CD มันออกยังไงเนาะ เหมือนมันจะต้องดึงมาทั้งซองปะ มันดึงมาได้ใช่ไหม ผมไม่กล้าดึงว่ะเดี๋ยวค่อยไปดึงแล้วกันอ่ะค่อยเปิดมา ก็สวยนะ 人生を共に過ごした冒険は今も昔も RO にあるここにあるนะเขาเขียนว่า RO แต่มันเขียนว่าโคโคแปลว่าที่นี่นะผม การผจญภัยที่ดำเนินมาพร้อมกับชีวิตของเราผู้คน ไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบันก็ยังคงอยู่ใน RO แห่งนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็ฉลองและออนไลน์ก็เป็นหน้าแกลเลอรี่เนาะ โอ้ก็ครบเลยครับเป็น Official Art แล้วก็เป็นSD Art ของ คุณยูอิจิโร่นะผมก็เหมือนจะมีครบทุกอาชีพเนาะ โอ้มีคลาส23ด้วยแล้วก็ มีคลาส3นะผมมีแบบทั้งแบบ Second Costume มีแสงสะท้อนนิดนึงนะครับคือผมไม่ได้เปิดไฟในห้องอันนี้คือใช้ แสงจากหน้าต่าง <laughs> ใช้แสงจากหน้าต่างห้องตัวเองนะฮะ โอ้มีอาชีพพิเศษด้วยมีโดลัมอ๋อ Super Novice Super Novice นี่ไม่มีภาพนี้นะ <laughs> ไม่มีภาพ illust ของตัวเองเนาะ <laughs> แล้วก็โอ้มีแม้ทั้งคลาสสี่ด้วยใช่ครับก็ เซิร์ฟญี่ปุ่นก็มีคลาสสี่ก็ อัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะผมก็มีภาพคลาสสี่แล้วก็มีภาพของคุณยูอิจิโร่นะผม ภาพคุณยูอิจิโร่นี่คือสามารถไป เอาไปดาวน์โหลดได้ ในบล็อกใน Official Blog หรือว่าในเพจของผมนะเพจ Inside Out Japan ก็มีเขียนไว้นะผมแล้วก็อันนี้เป็นภาพของ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพ SD ภาพหนึ่งของอาจารย์ชื่ออะไรนะนี่ไม่ใช่นี่ใคร ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ขออภัย แล้วก็นี่เป็น wallpaper ต่างๆนะฮะก็เอามาพิมพ์สีสีลงแบบนี้นะฮะ ก็มีครบทุกอย่างเลย ครบทุกน่าจะครบทุกอีเวนต์นะฮะ แล้วก็ล่าสุดอันนี้ก็เป็น อัปเดต ตึก Memory of Thai Summit Tower แล้วก็อันนี้เป็น12 Anniversary นะฮะ อ๋ออันนี้ก็มีการพูดถึงอัปเดตต่างๆด้วยเนาะประวัติการอัปเดตต่างๆ ครบเลยนะฮะ <laughs> ก็ไม่ต้องไปไล่ดูไทม์ไลน์ที่ไหนนะผมนี่ ดูในนี้มีครบเลย โอ้ มีโปสเตอร์ด้วย โอ้ เดี๋ยวดูโปสเตอร์นิดนึงนะฮะ โปสเตอร์นี้ไม่รู้ว่าเป็นภาพเดี่ยวหรือภาพ random เนาะ โปสเตอร์ก็เป็นลายนี้นะฮะ น่าจะเป็นลายที่หาที่ไหนไม่ได้เนาะ มันเป็นภาพที่น่าจะหาที่ไหนไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นเหมือนกับ โหวต <laughs> monster ยอดนิยมเหรอ <laughs> นะฮะ ผ่านๆไปเลยนะ แอบอยากรู้ว่าที่หนึ่งเป็นตัวอะไร ปอลิง <laughs> โอเค โอเคฮะ ปอลิง ก็เป็นเหมือนกับ คืออย่างที่ผมบอกว่า คือทีมงานเนี่ยมีการออกแบบสำรวจนะฮะว่า ออกแบบสำรวจเกี่ยวกับคำถามต่างๆ ว่าชอบเมืองไหนที่สุด ชอบเพลงไหนที่สุดอะไรประมาณนี้ คือเขาจะเอาข้อมูลมาใส่ในหนังสือเล่มนี้แหละนะฮะ อันนี้น่าจะพูดถึงพวก dungeon อะไรต่างๆ พูดถึงอุปกรณ์สวมใส่ อ๋อ อุปกรณ์สวมใส่ที่คนชื่นชอบอันดับหนึ่งคือAngel Wing นะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกับ เขามี แล้วก็เขามีให้ผู้เล่นเนี่ยมา retweet รำลึกความหลังของ RO กันอันนี้ก็เหมือนคือเขาเอาแบบ คำพูดตัวอย่างทวิต ตัวอย่างข้อความใน Twitter เหล่านั้นก็เอามาลงด้วยนะฮะ นี่มันมีเป็นบทสัมภาษณ์อะไรนิดหน่อยด้วยนะ แล้วก็ <laughs> อันนี้เป็น <laughs> มีแม้กระทั่งสารานุกรมคำศัพท์เกมนะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่า คือถ้าเป็นแฟนเอาตัวยง โดยพอโซญี่ปุ่นนี่คือยังไงก็ คือดีนะฮะอ๋อแล้วก็อันนี้เป็นมุมภาพ illust ที่จากทางบ้านนะฮะที่เขาส่งไปประกวดก็มีเอามาลงด้วย นะฮะ คร่าวๆประมาณนี้ผมจะไม่ส่องภาพ ทางบ้านลึกแล้วกันเพราะว่า ภาพมันมีลิขสิทธิ์เนาะ <laughs> ข้ามๆไปนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ จากทางทีมงานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะเหมือนผมเห็นแวบๆบทสัมภาษณ์ทางทีมงานอยู่นี่ เป็นบทสัมภาษณ์ของ ทีมงานเกมนะฮะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะผมสำหรับตัวหนังสือก็เดี๋ยวผมก็จริงอย่างที่บอกคือผมสั่งไว้2เล่มนะผมสั่งที่ สั่งไว้ที่คิโนคุนิยะกับสั่งไว้ที่อนิเมะซึ่งทางอนิเมะเนี่ยก็ คิดว่ามาส่งช้ากว่านะผมแต่นี่คือของคิโนคุนิยะก็มาถึงก่อนมาถึงเร็วมากนะผมเร็วกว่าที่ผมคาดไว้เยอะเลยนะฮะอ่ะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับตัวหนังสือฮะโอเคเดี๋ยว เราไปลอง กลับเข้าไปในเกมนะฮะแล้วเดี๋ยวไปรีวิวไอเทมที่มันแถมมากับหนังสือเล่มนี้ดูนะผมโอเคไป โอเคครับก็กลับเข้ามาในเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะผม สำหรับไอเทมนะผมที่แถมมากับเจ้าหนังสือนั้นนะผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติม item code แล้วก็ ถอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนั่นคือสิ่งนี้นะผม Memorial Cloth นะผม จริงๆ Memorial Cloth เนี่ยก็ มีการ spoil มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะผมแต่คือหนังสือวางจำหน่ายก็จะเริ่มมีคนได้มาแล้วนะผมเจ้า Memorial Cloth เนี่ยผมบอกกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สวมใส่ส่วนปากล่างนะฮะอุปกรณ์ส่วนปากล่างแล้วก็ มีน้ำหนัก10ต้องการลด100แล้วก็ใส่ได้ทุกอาชีพ จริงๆแล้วแค่รูปลักษณ์มันเนี่ยครับผมก็กินขาดแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว ซินนามอนบังเอาซินนามอนออกก่อน นี่ฮะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือผมเอามาให้ตัวทูเวียใส่ <laughs> มันอาจจะดูไม่ค่อยเข้าจริงๆมันต้องให้ ตัวละครชายเท่ๆสักตัวใส่ครับมันจะดูเท่มากนะฮะประมาณนี้ Memorial Clothes นะฮะเวลาใส่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ Memorial Clothes เนี่ยเราสามารถ เอาไปเปลี่ยนเป็น costume ได้นะผมสามารถเอาตัว Memorial Clothes เปล่าๆเอาตัว Memorial Clothes ตัวนี้แหละนะผมสามารถไปเปลี่ยนเป็น costume ก็ได้นะผมมันจะมี NPC รับเปลี่ยนเป็น costume อยู่แต่ว่า มาดูความสามารถกันก่อนนะผมมันเป็นความสามารถที่รู้สึกว่ามันแข็งแกร่งมากจน ไม่น่าเอาไปเปลี่ยนเป็น costume นะผมน่าเสียดายเกินกว่าจะเปลี่ยนเป็น costume เอาง่ายๆนะผม ความสามารถของ Memorial Cloth นะผมก็คือได้ Max Hit Point 2,000 นะผม Max Hit Point 2,000 ส่วนปากที่ให้ Max Hit Point 2,000 ใส่ได้แต่เลเวล100นะฮะยังไม่พอครับผมมันมีความสามารถหนึ่งที่สุดยอดมากฮะ สร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพ และเวทมนต์แก่ monster ขนาดเล็กกลางและใหญ่เพิ่มขึ้น 20% นะผม เอาง่ายๆคือใช้ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทก็จะโจมตี monster ทุกขนาดแรงขึ้น 20% นะผม เป็นตัวคูณขนาดที่มองเผินๆก็เฮ้ย 20%เหรอ มันก็ ไม่ดูเยอะอะไรนะ ถ้าเทียบกับ อุปกรณ์ ของสวมใส่และ clan อื่นๆที่เคยผ่านมา แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าเจ้าสิ่งนี้มันเป็นส่วนปาก <laughs> นะผมอ่ะโอเค มันมีส่วนปากหลายอย่างที่มันอาจจะมีความสามารถคล้ายๆกันนี้ อย่างเช่นโอคามาฟาสครับRaging Tempest หรือว่า Tyrant of Earth ซึ่งเป็นอุปกรณ์ส่วนปากล่างของ ที่เคยออกมาใน clan ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์แก่ monster ทุกขนาดเพิ่มขึ้น 1%ต่อ 10 base level นะผม ซึ่งไอของพวกนั้นนะถ้าเกิดว่าเรา base level 220 มันก็จะโจมตีทุกขนาดแรงขึ้น 22%ซึ่งมันแรงกว่า Memorial Cloth ใช่ไหม แต่ว่า Memorial Cloth เนี่ยมันไม่มีเรื่องของเลเวลมาเกี่ยวข้องนะผมแล้วมันใส่ได้ตั้งแต่เลเวล100นะผมแปลว่า ถ้าในช่วงเลเวลต้นๆเนี่ยคือ Memorial Cloth เนี่ยมันเก่งกว่าแน่นอนนะผมมันเก่งกว่าแน่นอน แล้วก็ ด้วยความสามารถตรงนี้คือแค่นี้ มันก็เก่งแล้วนะผมแต่ว่าตัว Memorial Cloth เนี่ยมันยังมีอีกความสามารถหนึ่งซ่อนอยู่ด้วยนะผมนั่นก็คือ ถ้าเราสวมใส่มันร่วมกับ Enchant ที่มีชื่อว่าลดร่าย Greed 100%นะผม ก็จะทำให้เดินเร็วขึ้น และสามารถใช้ Greed Level 1 ได้ นะผม ก่อนอื่น กลับมานิดนึงคำว่าลดร่าย Greed 100%คืออะไรนะผมก็ต้องบอกนิดนึงว่าในโซนญี่ปุ่นเนี่ย skill Greed มันมีหลอดร่ายนะผมมันมี variable cast time ติดมาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะผมแต่ว่ามันมีหลอดร่ายเอาง่ายๆอ่ะแต่ว่าก็ได้มีการออก enchant ที่ชื่อว่าลดร่าย Greed 100%ออกมาครับผมซึ่งไอ enchant ลดร่าย Greed 100%ก็ตามชื่อนะผมก็คือ ทำให้ Greed เนี่ยมันไร้หลอดไปนะผมคือถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยกับเซิร์ฟเวอร์อย่างเซิร์ฟเวอร์เกาหลีหรือเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยนะผม Greed มันไม่มีหลอดอยู่แล้วนะผม อาจจะงงว่า enchant นี้มันมาจากไหนวะแต่ใน JRO ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย Greed มันมีหลอดร่ายไง มันก็เลยต้องมี enchant นี้มาเพื่อทำให้มันไร้หลอด แต่ว่า ตัว Memorial Cloth เนี่ยมันไม่ได้ให้ความสามารถ Greed มานะผม คือมันต้องมี enchant นี้ก่อน Greed ลดไล่ Greed 100%ก่อนถึงจะใช้ Greed level 1ได้ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเดินด้วย ซึ่งไอการเพิ่มความเร็วในการเดินเนี้ยนะผม มันคือความเร็วเท่ากับการติด AGI up ก็คือความเร็วที่ผมเดินอยู่ในปัจจุบันเนี้ยนะฮะ คือผมมีเพิ่มความเร็วในการเดินจาก buff VIP นะผม buff จันทพาร์ทมันก็เลยเดินเร็วเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเราใส่ Memorial Cloth ร่วมกับเจ้า enchant เนี้ยก็จะทำให้เดินเร็วขึ้นด้วยนะผม ทีนี้ enchant เนี้ยมันหามาจากไหน <laughs> อาจจะสงสัยกันนะผม Memorial Cloth เนี่ยใช่ครับ มันสามารถ enchant ได้ด้วยนะผม แล้วก็เป็นการ enchant ที่ถือว่าใจดีผิดวิสัยของผู้ไม่ให้การเกมนี้มากๆนะผม คือปกติแล้วการ enchant ส่วนปาก หรือส่วนไหนก็ตามที่มันไม่มีเรื่องของการตีบวกมาเกี่ยวข้องในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยนะผม หลายๆชิ้นเรียกได้ว่าเกือบทุกชิ้นเลยอะ ถ้าการ enchant ล้มเหลวมันไอเทมมันจะหายไปเลยคือมันจะแตกไปเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นไอเทม cash ที่แพงแค่ไหน ถ้าเราเอาไปเสี่ยง enchant แล้วมันแตกมันหายไปเลยนะผมอ่ะแต่ Memorial Cloth มันเป็นของฉลองครบรอบ 20 ปีทั้งที โอ้โหบริการให้บริการเกมนี้มา 20 ปี จะให้ของนี้มันหายไปง่ายได้ไงนะผม Memorial Cloth สามารถ enchant ได้โดยโอกาสติดเนี่ย 100%นะผมโดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงแตกแต่นะผมแต่ว่า เราจะมีโอกาส enchant แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะผมซึ่งการ enchant ที่ว่านี้จะนับเฉพาะ enchant ในช่องที่2นะผมหรือช่องตรงนี้นะผม ช่องที่2เท่านั้นนะผมช่องที่3กับช่องที่4เนี่ยมันก็จะมี enchant แยกมาอีกที่หนึ่งซึ่ง enchant ช่อง3ช่อง4เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้พูดถึงอีกทีหนึ่งแต่เราขอพูดถึง enchant ช่องที่2ก่อนก็แล้วกันนะผม ซึ่งไอการ enchant ช่องที่2เนี่ยนะผมใช่ครับมันมีโอกาสได้ enchant ที่มีชื่อว่าลดไล่กรีด 100% นั่นแหละนะผมแต่ว่า นอกจากลดไล่กรีด 100% มันมีโอกาสได้ enchant อื่นๆด้วยนะผมซึ่ง enchant อื่นๆเนี่ยนะผมมันก็จะมีตั้งแต่ enchant ที่ enchant ที่เรียกได้ว่า enchant เกลือกันแล้วกันอย่างพวก enchant กันสถานะต่างๆนะผม ซึ่งกันสถานะบางสถานะเช่นกันพิษ กัน ไฟ อะไรพวกนี้นะผมพวกนี้คือ enchant เกลือ <laughs> นะผมเพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยติดพิษหรือติดไฟกันอยู่แล้วใช่ไหมติด burning กันอยู่แล้วนะ <laughs> แต่มันก็จะมีบางสถานะที่ ถือว่าโอเคนะผมอย่างเช่นกัน stone curse กัน stone curse มันมีโอกาส ติด enchant กัน stone curse ด้วยซึ่งถ้ามันกัน stone curse ได้มันก็เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นส่วนปากล่าง แล้วมันมีความสามารถในการกัน stone curse ด้วยก็ถือว่าดีมากกัน stone curse ก็มีนะผมกันสถานะ chaos หรือสถานะเดินมั่วก็มีนะผม ไม่แน่ใจว่ากันสถานะ frozen หรือกันสถานะโดนแช่แข็งอ่ะมีหรือเปล่านะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ แต่มันจะไม่มีการ stun <laughs> นะการ stun นี่ผมมั่นใจว่ามันไม่มีนะผมคือถ้ามีนี่คือมันจะเป็นปากล่างที่เก่งมากนะ <laughs> ถ้ามันติดการ stun นี่คือโคตรดีคือการ์ดออฮีโร่ใบหนึ่งเลยนะผมมันไม่มีนะผมอ่ะโอเคนั่นคือ enchant ใน tier ของแบบเกลือนะผมแต่ว่ามันก็จะมี enchant แบบปานกลางก็คือลดไล่กรีด 100% นี่แหละนะผม ซึ่งถ้าติดลดไล่กรีด 100% ก็ถือว่าใช้ได้เลยเพราะมันจะทำให้ความสามารถของ Memorial Cloth เนี่ยก็คือทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะ อ่ะแล้วก็มันจะมี enchant เทพๆอยู่ด้วยนะผมมันสามารถ ที่จะติด enchant Hawkeye นะผมมันมีความสามารถในการติด Hawkeye หรือ Runaway Magic หรือSupreme King ด้วยนะผม Supreme King มันเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพ enchant นะผมมีความสามารถในการ เพิ่ม strength 200ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะผมเมื่อทำการโจมตีนะฮะส่วน Hawkeye นี้ก็รู้กันอยู่นะผมก็คือมีโอกาสเพิ่ม DEX 200 แล้วก็Runaway Magic ก็คือมีโอกาสเพิ่ม INT 200นะผมใช่ครับมันมีโอกาสติด enchant 3อันนี้ด้วยใน Memorial Cloth นะผม เป็น enchant ที่มีลักษณะคล้ายๆเท้าเทมแต่มันมาติดที่ปากล่าง มันเป็นอะไรที่เก่งมากนะผม ซึ่งถ้าติด3อันนี้ก็คือเป็นถือว่าสุดแล้วนะผม Memorial Cloth อันนี้คือสุดเลยนะผมก็คือช่างหัวกรีดนะผมก็คือเอาไปใช้แบบ ได้เต็มที่เลย แต่ ทีนี้นะผม อย่างที่ผมบอกว่า Memorial Cloth เนี้ยนะผมมันสามารถ enchant ได้โดยไม่พังนะผมก็คือ enchant ติดแน่ๆแต่ enchant ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้มันสุ่มนะผมมันสุ่ม และ นอกจากนั้นนะผม มันไม่สามารถ enchant ทับได้ และไม่สามารถล้าง enchant ได้ด้วยนะผมก็คือเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการ enchant มันนะผม ก็คือจะหมูหรือจ่าก็คือมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดได้ enchant ที่แป๊กนะครับผมก็คือต้องทนใช้ไปทางนั้น หรือไม่ก็เอาไปเปลี่ยนเป็น costume นะครับผม หรือไม่ก็ เอาไป ขายต่อถูกๆ อะไรก็ว่าไปนะผมหรือไม่ก็ต้องไปหาอันใหม่มา enchant ใหม่นะครับ ซึ่งอ่ะโอเค ผมมีอยู่อันหนึ่งนะผมจะเอาไป enchant เลยนะตอนนี้เลยนะผม เดี๋ยวผมจะไป enchant ตอนนี้แหละนะผมสดๆเลยในคลิปนี้นะฮะทีนี้การ enchant Memorial Cloth เนี่ยมันมีวัตถุดิบนะผมที่จำเป็นต้องใช้อยู่ด้วยครับ นั่นก็คือ ก็สิ่งนี้นะผม เจลปี้นะผม 20 อัน โอเค เอามา 20 อันนะฮะ ก็เป็นไอเทมฉลองครบรอบ 20 ปีเนาะ ก็เลยใช้เป็นเจลปี้ 20 อัน อ่ะโอเค เดี๋ยวไปพอนเทล่านะฮะกายชานจะทำที่พอนเทล่า มา เดี๋ยวมา โอเค ไปแหล่งรวม enchant นะฮะ อ่ะอยู่ตรงนี้นะผม ก็มิสตี้กับเนโกลิงเจ้าเก่านะผมมิสตี้เนี่ยจะรับแลก Memorial Cloth เป็น costume นะผม แต่คนที่จะรับ enchant คือเจ้าเนโกลิงนะผมปอลิงตัวนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกว่ามันใช้เจอร์ปี้20 อันในการ enchant ช่องนี้ แล้วก็ผมมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการ enchant นะฮะ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรนี่ enchant สดๆเลยในคลิปนี้เลยนะผมโชว์ให้ดูในนี้เลยมา อ๋อแล้วก็ enchant นี้มันจำกัดวันนะฮะก็คือ มัน enchant ได้ถึงแค่วันที่ 25 เดือนเมษายนเท่านั้นนะฮะก็คือ ก็ถือว่าโชคดีที่หนังสือเล่มนี้มันมาเร็ว <laughs> นะครับผมไอเล่มที่ผมสั่งกับทางอนิเมะไปเนี่ยยังไม่ได้มีข่าวอะไรทั้งนั้นครับผมอาจจะมาไม่ทัน enchant นี้ <laughs> นะฮะ อ่ะโอเค พร้อม เขาก็จะถามว่าเราอยาก enchant ไหมใช้เซลปี้แค่20 อันเอง โอเค แต่เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เราสามารถถามด้วยนะว่ามันมีสิทธิ์ enchant อะไรได้ด้วยบ้างก็มันจะส่งลิงก์มาให้เราก็ไปดังดูเอาเองนะฮะ อ่ะโอเค ถ้าผมกดตกลงมันน่าจะ enchant ให้เลยมั้งถ้าจะไม่ผิดมาดูกันว่าผมจะได้อะไร โอกาสแค่ครั้งเดียวเนาะ สักครั้งในชีวิตจริงๆแล้ว Memorial Cloth เนี่ย ถ้าเอาไปขายตรงๆอ่ะมันยังมีราคาแต่ถ้าเกิดว่า enchant แป๊กอ่ะราคามันจะตกลงทันที <laughs> นะฮะอ่ะโอเค หนึ่ง สองสาม ยังเหรอยังเหรอ <laughs> มีการถามเพื่อความแน่ใจนะโอเค เราจะขอเจอไป20นายแต่ว่าเราทำการ enchant ให้นายซึ่งบนนายจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวตกลงนะ <laughs> พร้อม โอเคจิตใจมั่นคงนะฮะเราต้องเชื่อมั่นใน NPC หนึ่งสองไป กันสถานะเลือดออก <laughs> กันสถานะ bleeding ครับ ก็ แปลก <laughs> นะผมก็แปลกนะฮะตามฟอร์ม โอเคไปกลับบ้านกลับบ้านไปไป <laughs> น้ำตาจะไหล โอเคโอกาสแค่ครั้งเดียวเราไปซะแล้ว <laughs> อ่ะโอเคก็อย่างที่เห็นนะผมเมื่อกี้นี้ก็คือแปลกนะแต่ว่าถึงจะแปลกแต่ผมก็จะใช้อยู่ดีนะเพราะว่า มันมี enchant อย่างที่ผมบอกมันมี enchant สองช่องซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไป enchant แล้วเอาไปใช้งานในภายภาคหน้านะฮะก็ใช้ได้แหละ <laughs> ถึงแม้มันจะแป๊กไปไหนก็ตามแต่เอาว่าใช้ได้ก็ใช้ได้นะ <laughs> ก็คงจะไปใช้แหละเนาะ โอเคครับก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้ก็คือรีวิวหนังสือแล้วก็ไอเทมที่แถมมาจากหนังสืออย่าง Memorial Cloth นะผมถ้า มีท่านใดเนี่ยสนใจหนังสือครับก็สามารถไปดูได้ที่คิโนคุนิยะคิโนคุนิยะเนี่ยอย่างที่บอกว่าอาจจะต้องไปสั่งจองแล้วนะเพราะตอนนี้คือ ก็ของหมดแล้วนะผมอาจจะต้องสั่งจองอยู่นะผมและ อ่ะตอนนี้ผมก็ประกาศไว้ณที่นี้เลยกันว่าท่านใด <laughs> นะผมที่ซื้อหนังสือมานะผมแล้วก็ ต้องการ หา ต้องการลดราคาค่าหนังสือตัวเองที่ตัวเองซื้อมา <laughs> นะผมต้องการ จำหน่ายหรือบริจาค item code ที่มันให้มาเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามา <laughs> ที่เพจของผมได้นะผมคือผมและพันธมิตรเรายินดีรับซื้อภายในวันที่ภายในไม่เกินวันที่25 เมษายนนะผมอย่างที่บอก enchant นี้มันถึงแค่วันที่ 25 เมษายนไงถ้าเกินจากนั้นก็คือมันไม่มีแล้วมัน หมดสิทธิ์แล้ว <laughs> นะผมอ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะผมท่านใดไปซื้อหนังสือมาแล้ว มีความประสงค์อยากจะจำหน่าย item code ต่อหรือบริจาค item code ต่อก็ติดต่อเข้ามาได้นะผมและทีมงานก็ยินดีรับซื้อหรือรับบริจาคนะรับซื้อก็ได้รับบริจาคก็ยิ่งดีนะผมแล้วแต่ศรัทธาของทุกท่านแต่หนังสือเนี่ยนะผมเชื่อเถอะนะผมก็ แปลและล็อกออนไลน์ก็ซื้อเก็บไว้สักเล่มก็ได้นะผมมัน ผมถือว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจที่ดีหนังสือเล่มนี้ผมก็จะเก็บไว้อย่างดีนะฮะก็อาจจะเอามาอ่านเล่นบางโอกาส นะฮะอ่ะโอเคก็ สำหรับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนออย่างเศร้าๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
したままにゆるりゆるりあれ隙間風防ぐ術は知ってるけどこの手はまだかじかんだまま。